ภาพกระเป๋า Balenciaga ที่เหมือนแบบถุงสายรุ้งบ้านเราเป๊ะๆเลยนะคะ คงทำให้หลายคน เอ๊ะ สงสัยเหมือนกันว่าแบบแฟชั่น high-end กับของใช้ธรรมดาธรรมดามันมาเจอกันได้ยังไง วันนี้เราเลยจะมา Deep Dive เรื่องนี้กันค่ะ เจาะลึก Demna Gvasalia ดีไซเนอร์ที่เขาว่ากันว่าปฏิวัติวงการแฟชั่นเลยนะ ทั้งตอนทำ Vetements แล้วก็ตอนเป็นผอฝ่ายสร้างสรรค์ที่ Balenciaga แล้วล่าสุดก็มีข่าวกับกูชี่ด้วยเนอะ ค่ะเราก็ไปรวบรวมข้อมูลมานะคะ ทั้งบทความบทวิเคราะห์เอ่อประวัติเขาแล้วก็แน่นอนกรณีศึกษาถุงสายรุ้งที่ดังมากๆ เป้าหมายก็คืออยากทำความเข้าใจว่าทำไมงานเขาถึงแบบโหฮือฮาได้ขนาดนั้น แล้วมันมีวิธีคิดอะไรที่เอ่อนักออกแบบบ้านเราอาจจะเอาไปปรับใช้ได้บ้าง โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ถ้าเริ่มจากพื้นเพเขาเลย เขาเป็นคนจอร์เจีย เกิดปี แปดสิบเอ็ด ชีวิตวัยเด็กนี่เอ่อผ่านสงคราม การพลัดถิ่นอะไรแบบนี้มา เห็นว่าประสบการณ์พวกเนี้ยแหละค่ะที่ทำให้เขาสนใจสิ่งที่เรียกว่าเอ่อเครื่องแบบทางสังคมวิทยา
ใช่ครับ จุดนี้สำคัญมากคือประสบการณ์ชีวิตเขาเนี่ยมันค่อนข้างหนักหน่วงนะครับแล้วมันก็หล่อหลอมมุมมองเขาโดยตรงเลย การเห็นสัญลักษณ์ทางอำนาจผ่านเสื้อผ้า ตอนมีสงคราม การเป็นคนนอกในสังคมใหม่ ๆ อะไรพวกนี้ครับ มันทำให้งานออกแบบของเขาเอ่อมันไม่ใช่แค่เรื่องสวยงามอย่างเดียว แต่มันคือการสะท้อนความจริงเสียดสีสังคม หรือบางทีก็ตั้งคำถามกับโครงสร้างอำนาจไปเลย นี่แหละครับแก่นของสิ่งที่เรียกว่า anti fashion
อ๋อ แอนตี้แฟชั่นนี่ไม่ใช่ว่าไม่สนใจแฟชั่น แต่ใช้แฟชั่นเป็นเครื่องมือวิจารณ์เหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ คือไม่ได้ต่อต้านตัวแฟชั่น แต่ต่อต้านระบบหรือความงามแบบเดิมๆ ซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าเขาได้รับอิทธิพลเยอะมากจากมาร์ตินมาจิล่าที่เขาเคยทำงานด้วย โดยเฉพาะเรื่องการรื้อโครงสร้างเสื้อผ้า การตั้งคำถามกับระบบแฟชั่นอะไรแบบนี้ครับ
อืม ก่อนมา Balenciaga เขาก็ทำ Vetements ก่อนใช่ไหมคะ ปี สองพันสิบสี่ อันนั้นก็ดังมากเลยนะ
ใช่ครับ ดังระเบิดเลย คือเอาเสื้อผ้า street street เลยนะ hoodie เสื้อยืด มาดีไซน์ให้มันบิดเบี้ยว ผิดสัดส่วน แล้วขายในราคาแบบสูงลิ่ว ย้ายมาคุม Balenciaga ทีนี้แหละครับ เขาก็เอาระเบิดลูกใหญ่กว่าเดิมมันลงเลย พลิกแบรนด์เก่าแก่ให้กลายเป็น streetwear สุดหรู ที่แบบทุกคนต้องพูดถึงสร้างไวรัลเยอะมาก
ใช่ใช่จำได้เลยรองเท้า Triple S พื้นหนาๆนั้นนะคะ
ครับ หรือกระเป๋าที่เหมือนถุงไอเกีย กระเป๋าที่เหมือนถุงตะข่ายบ้านเรา อันนี้แหละครับที่เขาเรียกว่าการรื้อสร้างความหรูหรา
คำนี้เลยค่ะรื้อสร้างความหรูหรา ขยายความหน่อยได้ไหมคะ มันคือยังไง แค่เอาของถูกมาอัพราคาเหรอคะ
ถ้ามองผิวเผินอาจจะดูเหมือนแบบนั้นนะครับ เสื้อ ดี เอช แอล งี้ กระเป๋าถุงขยะงี้ ที่ราคาแพงมากๆ แต่มันลึกกว่านั้นครับ มันคือการท้าทายเลย ว่าไอ้คำว่าความหรูเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ จำเป็นต้องสวยวิจิตรเสมอไปไหม Demna บอกไม่จำเป็น ความหรูอาจจะอยู่ในของธรรมดา ในความไม่สมบูรณ์แบบที่เรียกว่า ugly chic อะครับ
อ๋อ ความงามในความไม่สมบูรณ์
ใช่ครับ แต่แต่หัวใจสำคัญเลยนะ คือแม้งานมันจะดูธรรมดา หรือบางคนบอกน่าเกลียดด้วยซ้ำนะ แต่มันถูกสร้างด้วยเทคนิคชั้นสูงนะ การตัดเย็บ pattern ที่เขาได้มาจากมาจาร่าจากลุยส์วีทอง ความเชี่ยวชาญตรงนี้แหละครับ ที่ทำให้การบิดเบือนแฟชั่นของเขามันมีพลัง มีคุณภาพ ไม่ใช่แค่ทำอะไรเพี้ยนๆเล่น
พอพูดถึงเอาของธรรมดามาทำให้ว้าวเนี่ย ก็ต้องเคสนี้เลย กระเป๋า Balenciaga Bazaar ปี สองพันสิบหก ที่หน้าตาเหมือนถุงสายรุ้งบ้านเรามากๆ มาก ๆ เลย แต่ทำจากหนังแกะอย่างดี ราคาเป็นแสน
ๆ ครับครับเคสนั้นดังมาก
แล้วตอนนั้นคนไทยคือแบบรับมือได้น่าสนใจมากเลยนะคะ ไม่ได้โกรธนะ แต่แบบเอาถุงจริงมาถือถ่ายรูปเล่นกันใหญ่เลย
ใช่ครับ ปฏิกิริยาแบบนั้นน่าสนใจมาก คือมันซับซ้อนนะ จะมองว่าเป็นการใช้อารมณ์ขันรับมือก็ได้ หรืออาจจะเป็นการทวงคืนเรื่องราวไกลๆ แบบว่านี่ของฉันนะ หรือเป็นการประชดประชันความแพงของแบรนด์เนมไปในตัว
อืมอืม
มันสะท้อนความมั่นใจทางวัฒนธรรมบางอย่างเหมือนกันนะ แม้ว่าจะมีประเด็นเรื่องเอ่อ cultural appropriation การฉกฉวยทางวัฒนธรรมกับ appreciation การชื่นชมเนี่ย
ใช่ค่ะ เรื่องนี้ก็ถกกันเยอะ
ครับ
แต่เคสนี้กรมทรัพย์สินทางปัญญาก็บอกว่ามันมีความต่างอยู่ ทั้งวัสดุลายแล้วถุงต้นฉบับเราก็ไม่ได้จดทะเบียนอะไร
อืม
มันก็เลยเป็นเส้นแบ่งที่เอ่อพูดลำบากนิดนึงค่ะ
อืม พอมองการตอบรับแบบนั้น แล้วมองในมุมของดีไซเนอร์ไทย หรือคนทำงานสร้างสรรค์บ้านเราเองนะคะ มันก็น่าคิดว่าเออเราจะหยิบยืมวิธีคิดแบบ Demna มาใช้กับของไทย ๆ เรายังไงได้บ้าง ที่ไม่ใช่แค่แบบเอาลายผ้าไทยมาแปะ หรือเอาทรงชุดไทยมาทำตรงๆ แต่ให้มันดูร่วมสมัยมีพลังแบบเขาบ้าง
เป็นคำถามที่ดีมากครับ ผมว่าบทเรียนสำคัญอาจจะไม่ใช่แค่การหยิบสิ่งของมาใช้ตรงๆนะ แต่คือการเรียนรู้แนวทางหรือวิธีคิดของเขามากกว่า คือฝึกมองเห็นคุณค่าหรือเรื่องราวในสิ่งที่คนทั่วไปอาจจะมองข้ามไปแล้ว ในวัฒนธรรมเราเอง
อ๋อ
เส้นแบ่งเนี่ยมันอาจจะอยู่ด้านใน
คิดอะไรก็ได้แล้วเอาทักษะฝีมือที่เรามีอยู่แล้ว ซึ่งเราก็มีของดีเยอะนะ การทอการปักการจักสานอะไรพวกเนี้ยเอามาเป็นฐานในการรื้อสร้าง หรือบิดสิ่งเหล่านั้นให้เกิดเป็นความหมายใหม่ ให้มันน่าสนใจขึ้นมา เหมือนที่ Demna เขาทำกับวัฒนธรรมบริโภคของตะวันตก
มีตัวอย่างในไทยไหมคะที่พอจะนึกออก
ก็มีนะครับอย่างแบรนด์ไทยพิพัชรา ที่เขาเอาขยะพลาสติกในทะเลมาใช้เทคนิคเฉพาะตัวร้อยเรียงเป็นกระเป๋าที่สวยงามมากๆ อันนี้ก็เป็นการมองเห็นคุณค่าในสิ่งที่คนทิ้งแล้ว เอามาสร้างสรรค์ใหม่
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ สรุปแล้ว Demna นี่ก็คือเป็นเหมือนพลังสำคัญเลยนะคะ ที่เข้ามาเขย่า แล้วก็เปลี่ยนวิธีที่เรามองคำว่าความหรูหราหรือแฟชั่นไปเลย
แน่นอนครับ เขาเป็นคนที่ทรงอิทธิพลมากจริง ๆ ในยุคนี้ แล้วคำถามที่ผมว่าน่าจะทิ้งไว้ให้เราคิดกันต่อก็คือ นอกเหนือจากเรื่องการดึงแรงบันดาลใจจากสิ่งของ หรือรูปแบบเดิมๆแล้วเนี่ย นักออกแบบไทยเราจะสามารถจับเอาจิตวิญญาณของการปฏิวัติ หรือความกล้าที่จะท้าทายขนบแบบ Demna เนี่ย มาใช้สร้างงานที่มันสะท้อนบริบทสังคม วัฒนธรรมไทยเราจริง ๆ ได้ลึกซึ้งยังไง แล้วในขณะเดียวกันงานนั้นมันจะสื่อสารออกไป ให้คนนอกวัฒนธรรม เข้าใจแล้วก็ยอมรับในระดับสากลได้ด้วย อันเนี้ยน่าจะเป็นโจทย์ใหญ่ที่ท้าทายแต่น่าสนใจมากๆครับ